นครวัด มหาวิหารหินทรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งตระหง่านมากว่าพันปีณใจกลางกัมพูชา พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด พระเจ้าสุริยวรมันที่สองทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างศาสนสถานถวายแด่พระวิษณุ นครวัดจึงถือกำเนิดขึ้นกินพื้นที่กว่า สองร้อย เฮกตาร์ มีปรางค์ห้าหลังแทนเขาพระสุเมรุและทวีปทั้งสี่ แต่การสร้างไม่ได้ใช้เวลาเพียงวันสองวัน นักวิชาการเชื่อว่าต้องใช้แรงงานนับแสนและเวลายาวนานกว่า สามสิบ ปี ทว่าเรื่องเล่าของชาวบ้านกลับต่างออกไป ตำนานบอกว่านครวัดไม่ได้สร้างด้วยน้ำมือมนุษย์ แต่เป็นฝีมือของเทพหรืออสูรที่สร้างขึ้นภายในคืนเดียว ยิ่งไปกว่านั้น ปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทิศแห่งความตายและโลกหน้า แตกต่างจากปราสาทขอมอื่น ๆ ที่หันไปตะวันออก นี่คือบ่งบอกอะไรบางอย่าง หรือว่านครวัดคือสุสานของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ภาพสลักนางอัปสรากว่า หนึ่งพันแปดร้อย ตนยังคงปรากฏอย่างวิจิตร และไม่มีใครหน้าเหมือนกันเลยสักรูป บางรูปยังคงมีรอยยิ้มลึกลับ รอยยิ้มที่โลกเรียกว่ารอยยิ้มแห่งนครวัด และทั้งหมดนี้คือเพียงจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะพาคุณไปค้นหาต่อจากนี้ มีคำถามที่หลายคนสงสัย นครวัดนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพราะสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมานี้ ยากจะเชื่อว่ามนุษย์โบราณเพียงลำพังจะสร้างได้สำเร็จ ในหมู่ชาวกัมพูชามีเรื่องเล่าขานต่อกันมาเป็นร้อยร้อยปี ตำนานบอกว่า นครวัดไม่ใช่ผลงานของมนุษย์ แต่มันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพ หรือบางก็ว่าอสูร นิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งกล่าวไว้ว่า มีเจ้าหญิงจากสวรรค์ได้ตกหลุมรักชายหนุ่มผู้เป็นมนุษย์ ทั้งสองอยู่กินกันจนมีโอรสชื่อว่าพระปัสสตะบรมะ โอรสผู้นี้มิใช่มนุษย์ธรรมดา หากเป็นผู้มีสายเลือดเทพ และด้วยพลังแห่งสวรรค์ พระองค์จึงสร้างนครวัดขึ้นมา เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชบิดาและพระราชมารดา บางตำนานก็เล่าว่า นครวัดถูกสร้างโดยพระอินทร์ เทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพียงชั่วคืนเดียว พระอินทร์ก็เนรมิตปราสาทสูงตระหง่าน แกะสลักวิจิตรพิสดาร เพื่อเป็นที่พำนักของโอรสที่ครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผู้คนในกัมพูชา เชื่อกันว่า นครวัดคือของขวัญจากสวรรค์ ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ผู้มีเลือดเนื้อเช่นเรา ในบางท้องถิ่นยังมีเรื่องเล่าต่อกันว่า นครวัดถูกสร้างขึ้นโดยอสูร ไม่ใช่เทพ อสูรตนนั้นมีพลังมหาศาล มันยกหินจากภูเขามาวางเรียงในชั่วพริบตา แกะสลักเสากำแพง และภาพนางอัปสราได้ด้วยกรงเล็บ เพื่ออวดอำนาจตนแก่เหล่ามนุษย์ เมื่อชาวบ้านเล่าเรื่องนี้กันปากต่อปาก ความเชื่อจึงสืบต่อมาว่า นครวัดคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มนุษย์ธรรมดาไม่ควรลบหลู่ และไม่ว่าจะเป็นตำนานเทพหรืออสูร สิ่งหนึ่งที่ตรงกันคือ นครวัดคือผลงานที่เกินกว่ามนุษย์ นอกจากตำนานของเทพและอสูรแล้ว ยังมีนิทานอีกหลายเรื่องที่ผูกโยงกับนครวัด บางเรื่องเล่าว่ามีช่างฝีมือหนุ่มน้อยผู้หนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือจากนางฟ้า เขาได้รับแบบแปลนจากสวรรค์ แล้วจึงสร้างปราสาทที่งดงามที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็น บางเรื่องก็เล่าว่า นครวัดเป็นฝีมือของมนุษย์จริงๆ แต่ช่างเหล่านั้นมิใช่มนุษย์ธรรมดา หากเป็นลูกครึ่งเทพที่ถูกส่งลงมาจากสวรรค์ เพื่อสานต่อความยิ่งใหญ่ของจักรวาลในโลกมนุษย์ ไม่ว่าตำนานใดจะเป็นความจริง สิ่งที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนก็คือ นครวัดไม่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงกองหิน คือสายใยระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งสวรรค์ และนี่เองที่ทำให้นครวัดยังคงถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศลึกลับ ไม่ว่าคุณจะเดินอยู่กลางลานกว้าง หรือเงยหน้ามองยอดปรางสูงเสียดฟ้า คุณก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถาม แท้จริงแล้วนครวัดเกิดจากฝีมือใคร เทพเจ้าผู้มีฤทธานุภาพ อสูรผู้แข็งแกร่งเกินมนุษย์ หรือแท้จริงแล้วคือผลงานของมนุษย์ธรรมดา ที่มีศรัทธาอันแรงกล้าเกินกว่าจะจินตนาการ เมื่อเราก้าวเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด อาณาจักรขอมกำลังอยู่ในยุคทองแห่งอำนาจ และศูนย์กลางของยุคทองนี้ก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ราวพศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมมีอำนาจครอบคลุมเกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากลุ่มแม่น้ำโขงจนถึงอ่าวไทย จากที่ราบเขมรจนถึงตอนเหนือของมลายู แต่การครองแผ่นดินในยุคนั้นไม่ได้อาศัยเพียงกองทัพ ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามรบ หากแต่ต้องอาศัยพลังศรัทธา เพื่อผูกใจผู้คนให้ศรัทธาในกษัตริย์ผู้ปกครอง พระเจ้าสุริยวรมันที่สองทรงเป็นกษัตริย์นักรบ พร้อมกันนั้นก็ทรงเป็นกษัตริย์นักสร้าง พระองค์ต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าราชบัลลังก์แห่งขอมยิ่งใหญ่เหนือใครทั้งสิ้น และสิ่งนั้นก็คือนครวัด นครวัดจึงไม่ได้เป็นเพียงศาสนสถาน แต่เป็นอนุสรณ์แห่งอำนาจ และเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อยืนยันว่ากษัตริย์ผู้ครองราชย์นี้ คือผู้แทนของเทพเจ้าในโลกมนุษย์ พระเจ้าสุริยวรมันที่สองเลือกนับถือศาสนาฮินดู นิกายไวษณพ และทรงเคารพพระวิษณุเป็นเทพเจ้าประจำราชวงศ์ ดังนั้น นครวัดจึงถูกสร้างถวายแด่พระวิษณุ มิใช่สุริยเทพตามพระนามของพระองค์ นี่สะท้อนถึงเจตนาชัดเจนว่า พระองค์ต้องการวางรากฐานให้ตนเองเป็นผู้แทนของพระวิษณุผู้ค้ำจุนจักรวาล การสร้างนครวัดกินเวลาหลายสิบปี แรงงานมหาศาลถูกระดมจากทั่วอาณาจักร ทั้งเชลยศึก ชาวบ้าน ช่างฝีมือ และพระสงฆ์ ทุกคนมีส่วนร่วมในโครงการที่ยิ่งใหญ่นี้ เพราะในความเชื่อของชาวขอม การได้ร่วมสร้างปราสาทถวายเทพเจ้า คือการสั่งสมบุญบารมี ที่จะติดตามตนไปถึงชาติหน้า อำนาจทางการเมืองจึงหลอมรวมเข้ากับศรัทธาทางศาสนา นครวัดจึงเป็นทั้งศูนย์กลางศาสนา และเครื่องมือยืนยันราชบัลลังก์ แต่เหตุผลที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือความเชื่อในจักรวาลคติ นครวัดถูกออกแบบให้เปรียบเสมือนภาคจำลองของจักรวาล ปรางห้าหลัง แทนเขาพระสุเมรุ และทวีปทั้งสี่ที่รายรอบ คูน้ำใหญ่ที่ล้อมรอบแทนมหาสมุทรแห่งจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนความยิ่งใหญ่ของจักรวาล และยืนยันว่ากษัตริย์คือศูนย์กลางแห่งจักรวาลนั้น ดังนั้นทุกครั้งที่ผู้คนเดินเข้าสู่นครวัด ก็เท่ากับกำลังเดินเข้าสู่จักรวาลศักดิ์สิทธิ์ และกำลังน้อมรับอำนาจของกษัตริย์โดยไม่รู้ตัว นี่คือการเมืองในรูปแบบที่แยบยลที่สุด ไม่ต้องใช้กองทัพ ไม่ต้องใช้ดาบหรือหอก
แต่ใช้ศรัทธาและสถาปัตยกรรม ทำให้ผู้คนทั้งอาณาจักรยอมศิโรราบต่อพระราชา และเมื่อพระเจ้าสุริยวรมันที่สองสวรรคต นครวัดก็ยังคงยืนหยัดเป็นสุสานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เป็นพยานหลักฐานที่บอกกับโลกว่า ครั้งหนึ่งเคยมีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่ง ที่ใช้ทั้งพลังศรัทธาและอำนาจ สร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย